แกะนะครับ แกะ เศรษฐีบารมี 99 นะ มงคลเศรษฐีบารมี 99 นะครับ ยกลังนะ อยากรู้ว่าเขาจะแถมอะไรมาบ้างครับ ยกลังของแถมครบ ยกลังของแถมครบนะครับ อันนี้คือของแถมยกลัง อันนี้ของแถมยกลังนะ มงคลเศรษฐีบารมี 99 ผมจะให้ดูว่าเวลายกลังเขามายังไงนะ อันนี้คือของแถมครับ ถ้าเกิดของแถมอ่ะ บางรุ่นก็มีนะครับ บางรุ่นก็ไม่มี อันนี้ของแถมน่าจะ ถ้าจำไม่ผิดไม่5เหรียญก็7เหรียญนะครับ นี่ของแถมมารุ่นมงคลเศรษฐีบารมี 99 นะครับ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าหน้ายักษ์หลวงพ่อ หน้ายักษ์นะครับ เพราะว่าทำมาหลวงพ่อรวยหน้ายักษ์นะ อันนี้คือยกลังนะครับ นี่คือเหรียญแถมนะ เหรียญแถมได้กี่เหรียญนะ 1 2 3 4 5 6 เหรียญนะครับ เหรียญแถมรู้สึกจะเป็น6เหรียญนะ รุ่นมงคลเศรษฐีบารมี 99 นะ เหรียญแถม 6 เหรียญ แล้วก็นี่ ยกลังครับ รอคอยมาตั้งนานนะ มาถึงวันหลวงพ่อรวยออกพอดีเลย ไปเช่าหลวงพ่อรวยมาแล้วมาขายไลฟ์สดหลวงพ่อพัฒน์ขาย นี่คือรายการยกลังนะครับ รายการยกลัง แกะลัง แกะลังดูนะ มันเป็นยังไงครับข้างใน โอเคครับ 1ลังนี่ครับ100ลุ้นนะครับ 1ลัง100ลุ้น โอเคครับ ครบครับ 1ลัง100ลุ้นครับ นี่ในลังก็จะเป็นประมาณนี้นะ